อะไรได้ด้วย คือเขามาต้องได้คำตอบอย่างน้อย ถ้าเราทำไม่แก้ไขไม่ให้เสร็จได้ทันว่า เขามีความหวัง ผมก่อนเข้าประชุมเมื่อตอน10 โมงกว่า ร้องเรียน ร้องมา3 ครั้งแล้วยังไม่ดำเนินการเดี๋ยวเรื่องนี้ติดตาม
รายงานท่านผู้ว่านะครับ เรื่องนี้ก็ได้โทรศัพท์ไปที่ครูโรงเรียนนิคมตะวันกลางครับ ก็ตอนนี้ไปถูกกัน แล้วก็เขาก็เลยขอผัดไปก่อนในเวลารปอที่เป็นคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยได้เดินทางกลับนะฮะ
ถึงที่สุดนะฮะ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเนี่ย
ตอนนี้มีข้าราชการที่มีข้าราชการเป็นลูกจ้าง4 คนแล้วครับท่านครับ
และส่วนราชการที่มาเข้าเวรเขารู้ไหมว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง คือเหมือนเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมคือคนที่มาปฏิบัติ นะผมบอกให้ทำโครงการอบ